สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมที่นะครับกับณัฐชนนทำเลดีครับผมที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับเราวันนี้ครับพามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับแปลงนี้สวยยังไงสวยตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้แปลงที่ดินที่มีวิวภูเขานะครับผมอันนี้ภูเขาอยู่ด้านหน้าแปลงแต่เป็นด้านหลังผมณตอนนี้ซึ่งแปลงนี้ติดภูเขาแต่ว่ามีถนนนะเป็นถนนลาดยางนะครับอยู่ตรงด้านนั้นนะครับผมนี่แปลงของเราแปลงนี้ติดภูเขาเลยเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับดูบรรยากาศบริเวณแถวๆนี้ดูแนวขอบเขตนะครับผมไปกันเลย บริเวณที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนั้นเป็นแปลงเพื่อนบ้านนะครับตรงนั้นเป็นหมู่บ้านนะครับมีบ้านคนอยู่หลายหลังคาเรือนเลยนะครับบริเวณเขตนี้นะครับจะเป็นที่แนวริมภูเขานะครับแต่ว่าเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดนะครับเพราะฉะนั้นตรงบริเวณเขตเนี่ยเวลาที่ฝนตกมานะครับน้ำก็ไหลจะมาบริเวณของเขตแถวนี้เปรียบเสมือนลักษณะคล้ายๆกึ่งที่นานะครับสามารถทำนาได้แนวเขตของแปลงนี้นะครับจะให้ดูวิ่งตามแนวเส้นขนาดเส้นนี้ก่อนเลยนะครับวิ่งไปจนถึงนู่นเลยครับที่มีคุณขวัญยืนอยู่นะครับบริเวณจุดนู้นนะครับผมอันนี้เป็นภาพถ่ายทางภาคพื้นดินนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะดูบริเวณราวๆประมาณนี้นะครับนะคุณขวัญโบกมืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนวเขตของเราจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวซูมอีกนิดนึงให้เห็นคุณขวัญให้เห็นคุณขวัญ อันนี้เห็นคุณขวัญแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแปลงกันต่อครับ นี่ครับแปลงของเรานะครับจากแนวเส้นนี้นะครับแล้วก็ ไปจนถึงแนวคุณขวัญแล้วก็จะมีเส้นคนาวิ่งขึ้นไปอีกนะครับไปชนกับถนนลาดยางที่อยู่บริเวณแนวริมภูเขานะครับซึ่งภูเขาลูกนี้นะครับจะมีไฟฟ้ามาถึงช่วงประมาณราวๆตรงนั้นนะครับเราจะห่างไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณราวๆ100 เมตรนะครับถนนด้านหน้าเนี่ยเราได้ติดกับภูเขาจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับหน้ากว้างประมาณ116 เมตรนะครับส่วนด้านข้างนะครับตรงด้านบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นแนวเสาหินนะครับของเราวิ่งตรงไปนะครับแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะติดแปลงเพื่อนบ้านแค่นิดเดียวนะครับแปลงเพื่อนบ้านจะกว้างอยู่ประมาณราวๆ10 เมตรนะครับแล้วก็ยิงรอยขยักมาเพราะฉะนั้นคือตรงด้านเนี่ยครับผมอันเนี้ยจะเป็นแปลงที่ดินของเราที่ติดกับถนนลาดยางนะครับก็ตีว่าหน้ากว้างจริงๆ116 เมตรแต่หน้ากว้างติดกับถนนลาดยางจริงๆเนี่ยอยู่ที่92 เมตรโดยประมาณนะครับผมเราก็จะมีน้ำประปานะครับอยู่บริเวณตรงด้านนี้เพราะว่าตรงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมซูมให้อีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่บริเวณเขตนั้นนะครับซึ่งตรงนั้นอาจจะมีแนวท่อประปาอยู่นะครับตามเส้นถนนคอนกรีตแล้วก็มีไฟฟ้านะครับน้ำประปาห่างจากเราไปเนี่ยก็อยู่ราวประมาณ100 เมตรนะครับอันนี้เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับผมนะเราเริ่มเห็นบ้านคนแล้วแถวนี้นะครับเรื่องของการเดินทางจะเป็นเส้นใยแมงมุมนะครับจะวิ่งเข้าออกได้หลายทางมากๆนะครับอันนั้นก็เป็นภูเขาอีกหนึ่งลูกอันนั้นคือวิวภูเขาข้างหน้าที่เห็นตรงด้านเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นนาบัวนะครับผมเพราะว่าที่แถวเนี้ยอยู่ใกล้กับภูเขาเวลาที่ฝนตกลงมาใช่ไหมครับน้ำก็จะไหลมารวมอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะที่ดินกึ่งที่นา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อที่ดินมาปลูกสร้างบ้านนะครับแนะนำว่าควรจะถมเพิ่มแต่ถ้าจะทำนาต่อหรือจะปลูกต้นไม้ก็พอทำได้แต่ปลูกต้นไม้เนี่ยต้องทำใจมันควรจะต้องถมเพิ่มนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวิ่งตามนี้เลยนะอ่ะอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือแนวเขตเรานะครับผมแล้วก็ติดกับถนนลาดยางทางด้านนู้นนะครับไปทางด้านคุณขวัญแปลงนี้เนื้อที่นะครับเกือบ6ไร่หย่อนนิดหน่อยนะครับราคาขายเพียงแค่ไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมอ่ะภูเขาอันนี้เดี๋ยวเรา ปึ๊บย่อลงนิดนึงอ่ะเพื่อให้เห็นภูเขาชัดๆกันเลยนะครับแปลงนี้นะครับขึ้นอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็แปลงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับราชภัฏจอมบึงใกล้กับตลาดจอมบึงใกล้กับที่ว่าการอำเภอจอมบึงนะครับหรือว่าโรงเรียนตั้งแต่ขั้นอนุบาลจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยนะครับระยะทางเนี่ยเพียงแค่3 กิโลเมตรว้าวเดินทางเพียงแค่3 นาทีเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 350,000 บาทต่อไร่นะครับ6 ไร่นะครับก็เพิ่งจะใช้เงินอยู่แค่ไม่กี่บาทเองนะครับแต่ต้องแลกกันกับการที่เราจะต้องมาถมที่เพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าเอาถมแบบธรรมดานะครับก็ประมาณสัก50 เซนแต่ถ้าเราจะถมให้สวยเลยนะครับจนถึงตัวถนนนะครับก็ประมาณราวๆเมตรหนึ่งได้นะครับผมอ่ะถมเฉพาะสัดส่วนนะครับส่วนที่เหลือก็ใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นไปก็ได้นะครับเพื่อนบ้านก็มีตามแนวนี้เลยวิวเขานะครับก็มีสวยๆแบบนี้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีบรรยากาศดีนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนบ้านตามรายทางอยู่บ้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะเดินทางจากกรุงเทพนะครับระยะทางเนี่ยผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะทางอยู่ที่118 กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากจากกรุงเทพเลยเดินทางเพียงแค่2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนเส้นตัวคันนาหรือว่าแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปจนถึงแนวเส้นตรงด้านนู้นนะครับที่เป็นแปลงของเราเพื่อให้ลูกค้าได้รู้นะครับว่าเนี่ยเป็นแปลงที่ดินของเราเองนะครับแปลงเนี่ยจริงๆแล้วจะมีระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่89 เมตรแต่ด้วยลักษณะของภูมิศาสตร์ที่เขาอยู่ใกล้กับภูเขาเวลาที่ฝนตกแล้วเนี่ยน้ำจะต้องหาทางมาใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นขนาดน้ำท่วมอาจจะมีน้ำขังบ้างชาวบ้านเขาก็เลยใช้วิธีการที่ กั้นคันนาขึ้นมาเพื่อที่จะกักขังน้ำเอาไว้แล้วก็ใช้ในเรื่องของการปลูกนาข้าวนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำสระน้ำบ่อปลานะครับเราก็มาขุดบริเวณแถวๆนี้นะครับแล้วก็ดินเนี่ยขึ้นไปถมบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเดินเร็วหน่อยดีกว่าเนาะจะได้ไปถึงแนวเขตของอีกจุดหนึ่งจะได้เห็นว่าเนี่ยแปลงของเราเป็นรูปประมาณนี้นะครับผมเอาจริงๆแล้วนะครับ ด้านเนี่ยไปจนถึงของแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ50กว่าเมตรนะครับผมส่วนด้านหลังตรงด้านที่ผมเดินอยู่เนี่ยก็ประมาณราวๆ102เมตรนะครับผมแล้วก็มีด้านข้างทางด้านนู้นนะที่ว่าจะยาวไปจนถึงแนวเขตของตัวภูเขานะครับอยู่ประมาณ100เมตรกว่าๆนะครับนี่เลยตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณด้านหลังแปลงที่ดินนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะของวิวแบบนี้เลยนี่โอ้โหใครปลูกสร้างบ้านนี้ได้แบบนี้เลยนะอยากจะทำคาเฟ่ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การตลาดออนไลน์เนี่ยถือว่าทั่วถึงแล้วนะครับผม นี่เลยเราถึงละแนวหลักเขตของเราก็คือตรงนี้นะครับเขา วางหลักเขตหลักหมุดเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแนวเขตอยู่ประมาณนี้นะครับหัวหมุดนะครับมีอยู่แต่ว่าไม่ครบทุกตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดจะมีการรังวัดสอบเขตใหม่เนี่ยครับก็สามารถที่มาแจ้งกันได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นแนวภูเขานะครับไปจนถึงคุณขวัญที่อยู่บริเวณจุดนั้นอันนี้คือแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับแล้วก็จากที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเห็นว่ามีวิวภูเขาอยู่ทางด้านนี้นะครับล้อมรอบมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงอยู่ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวซูมให้เห็นนิดนึง ประมาณนี้อันนี้คือเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจที่ดินแปลงนะครับที่ติดกับภูเขานะครับมีถนนสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดด้วยนะครับผมอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีติดต่อหาผมณัฐชนนนะครับหรือว่าตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับคุณขวัญก็ได้นะครับน้องเจก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาทาง LINE Official Account ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ทำเลดีที่ดินราชบุรีและทั่วไทยจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย